รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับ Singapore Polytechnic ประเทศสิงคโปร์ จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Learning Express 2025 คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทร.ธัญบุรี จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Learning Express 2025 โดยรองศาสตราจารย์ ดร.สมหมายผิวสะอาด รักษาการในตำแหน่งอธิการบดี มทร.ธัญบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด รองศาสตราจารย์ ดร.ณฐา คุปตัดเถียร ผู้ช่วยอธิการบดี มทร.ธัญบุรีเข้าร่วม ณ ห้องประชุมภาควิชาวิศวกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สำหรับโครงการ Learning Express 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 11 เมษายน 2568 ภายใต้แนวคิด การสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน Innovation for Community ซึ่งเป็นความร่วมมือกับ Singapore Polytechnic ประเทศสิงคโปร์ สถาบันชั้นนำด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ มุ่งเน้นการเสริมสร้างทักษะและความรู้ให้กับผู้เข้าร่วมในการสร้างสรรค์นวัตกรรม ที่สามารถแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของชุมชนได้อย่างยั่งยืน ผ่านกระบวนการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายอาทิ การบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ การอบรมเชิงปฏิบัติการอย่างเข้มข้น และการลงพื้นที่ศึกษาและทำความเข้าใจบริบทของชุมชนจริง ณ มทร.ธัญบุรี และปิ่นฟ้าฟาร์ม จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานจริงของผู้เข้าร่วมโครงการในการประยุกต์ใช้ความรู้และสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาที่ชุมชนกำลังเผชิญอยู่ ทั้งนี้การดำเนินโครงการ Learning Express 2025 ได้ตอกย้ำความมุ่งมั่นของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี ในการเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ผ่านการบ่มเพาะบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคม